สีเพนง
Moukata.
บาโว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหยกโซดค่ะวัวฟ้ายกโซดค่ะ พักที่นะคะ บ้านของแม่อันค่ะ Merci beaucoup maman maman อัน ขอบคุณค่ะ เจอกับพักที่ติดทะเลนะคะ ใหญ่มากๆค่ะ big ค่ะ ค่ะ สาวๆมาถึงก็หิวกันเลยค่ะ
Bah non, elle est pas, elle est, ça dépend comment elle est, elle, elle est, comment elle est placée, comment elle
น้ำพลันค่ะ แก้เหนื่อยค่ะ
Ah oui.
est, épaisse.
C'est quoi exactement?
สวัสดีค่ะ
La cuisine, en plus, la Ah non, ça fait.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Est-ce que c'est...
นี่ค่ะ วันนี้เจ้ย
Ah oui, si, ouais.
ทำหมูกระทะเพื่อนๆกินนะคะ
C'est,
Ah bah oui.
หมูกระทะครั้ง แรกค่ะ
sinon, c'est un autre, c'est c'est un, bon, c'est un côte de Bourg ou un Bouilly.
ทำหมูกระทะค่ะ เพื่อนๆเขาชิมค่ะครั้งแรกของเขาค่ะ
Et tu sais quoi? C'est les trois vins
Ah oui, t'aimes bien?
que j'adore.
เจ้ยก็มีหมูนะคะ
Ah, c'est vraiment euh,
Le Côte de Bourg, je sais pas, c'est pas moi.
แล้วก็มีเนื้อด้วยค่ะ
dans les vins que, que je peux
Ah, c'est toi?
น้ำซุปเจอกันง่ายๆ ค่ะ
consommer, tu vois. Après, les vins de gros, de grande.
ผงชูรสแล้วก็รสดีค่ะ แซ่บชัวร์ค่ะ นัวจริงๆ ค่ะ
Comme vous voulez.
Bon, bah allez, vas-y, fais péter ton gras, là.
<laughs> นัวค่ะ
Bah, je veux... bah, parce que s'il est bon,
แล้วก็ มีซอสค่ะสุกิ
Ah oui?
moi j'ai envie d'aller en racheter pendant qu'ils sont encore euh, avec vous.
ยากินะคะ มีผักบุ้ง มีเห็ด มีผักกาดขาว แล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะ ไม่ต้องแช่ค่ะ มีพริกค่ะ
Fais péter ton crâne.
พริกกระเทียมก็มีค่ะ ครั้งแรกของสาวๆนะคะ น่ากินค่ะ ให้อันคุยซึนค่ะ สีเพนง
Moukata.
บาโว c'est gentil merci ขอบคุณค่ะ Bon appétit
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Ah,
สวัสดีค่ะ อืม น่ากินค่ะ ไหนบิมบิมไหนบิมบิมอ่า บิมบิม <laughs> ขอบคุณค่ะบัวฟ้าขอบคุณค่ะ
Ah,
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม
Si, c'est la première Elle m'a dit oui, mais on va le, on va le manger à plusieurs.
อ่า première fois pour toi ของลอรีอันละแม่
C'est pour la photo.
โอเค
Oui, voilà, c'est ça. Ah oui, c'est.
Ah d'accord.
โอเค ครั้งแรกของอันค่ะ
Tu regardes la
หวี
Ah ouais, mais le- l'autre, il était plus rond.
สาวๆ อร่อยกันใหญ่เลยค่ะ อิ่มกันมากๆค่ะ เกือบหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหยกโซดค่ะวัวฟ้ายกโซดค่ะ แซ่บบ่แซ่บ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 ทำแคปและแพนเค้กไว้กินตอนเช้าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ดูสูตรของรอยันนะคะ ขอบคุณค่ะ Merci beaucoup รอยัน แพนเค้กค่ะ มีไข่ มีแป้ง นี่ก็กะเอาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่ผงฟูค่ะ แล้วคนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ นิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่กลิ่นหอมของขนมนะคะ ค่อยๆใส่นมทีละนิดทีละนิดแล้วก็คนค่ะ ใส่นมจนรู้สึกว่าแป้งเนียนแล้วก็พอค่ะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ปิดรับใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ พรุ่งนี้มาเจอกันค่ะ Trois heures du matin. Trois heures du matin. Oui.
Euh, I don't know. Yeah, trois heures.
ตีสามค่ะ
Trois heures du matin.
Bye bye, good night.
Bisous, bisous.
Bisous bisous. ตื่นเช้ามาโรยันก็เริ่มทำเครปค่ะ Easy crêpe. โอเคครับ
Je rachète du comme ça.
สีแพนเค้กเครปนะคะ ว้าว perfect ค่ะ แม่ครัวเราค่ะโรยันค่ะ
Ouais.
อันนี้ก็บัวฟ้าค่ะ แม่ครัวทำน้ำส้มค่ะ คั้นจากมือสดๆเลยค่ะ
Ah, c'est rigolo, il y a des beignets.
ของอัน อันทำ
Ouais, mais ils sont.
อาตาบ
Je les ai, je les ai, euh,
อันทำอาตาบค่ะ สาวๆค่ะ ครบทีมเจ้ยอาบน้ำค่ะ
je les ai, euh, j'ai détendu la pâte un peu parce
เสร็จที่หลังเขา ค่ะ อาบน้ำก่อนเพื่อนค่ะ
que elle, euh,
น่ากินค่ะ
un peu, donc tout ce qui est sucrerie, ouais, ils mangent pas. Non, non, y a pas, j'ai pas vu de miel ni de confiture. Euh...
อาหาร เช้ากันค่ะ
Dans le frigo, il n'y a pas de confiture.
เจอก็ไม่พ้นนะคะ สุกี้อาหารเช้าค่ะ กินไม่ค่อยได้ค่ะ ข้าวเย็นค่ะ วันนี้ได้เชฟวัวฟ้านะคะ เชฟวัวฟ้าทำข้าวให้กินค่ะ ครบทีมแล้วค่ะ รอยอันของหวานวัวฟ้าทำข้าวออนทำหมูกระทะ อันของเชอาตาบ c'est bien
Moi, je les connais en, en version dans les chocolats, dans les gâteaux, mais
ดูลี Du riz brûlé. ดูลีไหม <laughs> ข้าวไหมค่ะ กระทะร้อนค่ะ อันนี้ก็ผัดผักนะคะ ผัด légumes ไม่ไหม้หรอกไม่ไหม้ภาษาว่าวัวฟ้า c'est bien ça va c'est bon สวัสดีค่ะ อันจัดโต๊ะค่ะ
Saucisson, wasabi, macadamia, des petites choses au roquefort, n'est-ce pas?
นี่ merci ขอบคุณค่ะ C'est bon c'est bon อ่ะขอบคุณค่ะ ฟ้าลงมือทำข้าวแล้วค่ะ ผงนัวใส่ลงไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ ข้าวผัดของวัวฟ้าเสร็จแล้วค่ะ
Ah, t'as pas de.
น่ากินมากๆค่ะ
C'est magnifique, hein.
Et je suis un petit peu plus chaud
ว้าว วอฟ้าทำเป็นค่ะ เหมือนไทยเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Merci beaucoup วอฟ้า